นี่ลองขับรถชน Among Us ดูนะคะฮึบเอ้ยนั่นแหละโอ้รถหายรถหาย <laughs> อะไรคือรถหายไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะแล้วก็ในครั้งนี้นะที่ทุกคนเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะที่หน้าจอของทุกคนเนี่ยก็เพราะว่าพี่นิวได้ search หาคำว่า Among Us นะคะเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเพียบเลยนะแบบใน Roblox นะคะที่เกี่ยวกับ Among Us นั่นเอง ในวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น เกม Among Us ที่แบบว่าเป็นเกมของมันเดี๋ยวนะพูดไปก็งงไปนะเราจะมาเล่นแมปที่ดูแปลกๆนะคะที่เกี่ยวกับ Among Us นั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันแมปแรกเลยนะคะแมปนี้ดีกว่า The Fake Among Us วงเล็บคำว่า Baby นะน่าสนใจ ลองเข้าไปดูไหมว่ามันเป็นยังไงตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาอยู่ตรงหน้าแมปนะคะของแมปนี้แล้วนะมันชื่อว่า The Fake Among Us นะคะหรือว่าตัวปลอมในหมู่พวกเรารู้สึกว่าในแมปนี้เนี่ยวิธีการเล่นก็เหมือน Among Us เวอร์ชันดั้งเดิมนะคะแต่ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูไปเลยตอนนี้นะพี่นิวเข้ามาในแมปแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนะเราเข้าไปเล่นไม่ทันในรอบนั้นป่ะหรือว่ามันกำลังเริ่มต้นในการที่จะเล่นเหรอหรือว่าอะไรยังไงตัว Among Us นะคะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลยนะคะนี่อย่างกับตัวเลโก้เลยนะมันก็ดูแปลกไปแบบนึงนะคะอ๋อนี่ไงข้างบนนี้มันบอกว่าเกมจะสตาร์ทในอีกประมาณ19 18 17นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะตรงด้านข้างนี้มันก็จะมี map ให้เราดูด้วยนะว่ามีแผนที่ในยานอวกาศตอนนี้นะนับถอยหลังก็หมดแล้ว อะไรอะรู้สึกว่าพี่นิวได้เป็น astronaut อะไรเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรอะรู้สึกว่าเราไม่ใช่ impostor นะคะเป็นตัว astronaut อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันคืออะไรเลยเนี่ยโอ้จะบอกว่าในยานอวกาศนี้นะดูสวยทีเดียวอันนี้คืออะไรดูทีวีอ๋อดูทีวี what that คือเป็นการทำภารกิจเหรอคืออะไรอะ อ๋อเป็นการทำภารกิจนะอ๋อนี่ไง โอเค ได้อยู่อ๋อเป็นการเปิดทีวี ทำภารกิจเสร็จไปแล้วอันหนึ่งเอ้ยดูดีนะทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่บนยานอวกาศเลยนะเหมือนกับว่าเราอยู่ในบ้านอะตรงนี้ก็มีแมวนะอุ๊ยอะไรไฟดับ โอ้ยมีการปิดไฟเกิดขึ้น เดี๋ยวนะตอนนี้มืดไปหมดเลยไฟติดแล้วนะคะจะเห็นว่าด้านบนนี้เพิ่งทำภารกิจเสร็จไป อ้าวสรุปนะคะคนที่เป็นคนเอาชีวิตรอดเป็นฝ่ายชนะไปนะคะอ้าวอะไรงงมากเลยอ๋อนี่ไงคนนี้เป็นฝ่ายโกหกเหรอเป็นแบบที่งงๆนะคะเดี๋ยวขอเล่นอีกสักรอบนึงละกันพี่นิวได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วนะคะเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ต้องไปทำการซ่อมยานนะคะรู้สึกว่ามีให้เราซ่อมแค่12อย่างเองนะพี่นิวว่าในแบบเนี้ยมันต้องได้ impostor ว่าตัวโกหกแน่เลยอะ รู้สึกว่าสีเหลืองตามเรามานะ สีเหลืองตามเรามานะทุกคนอ้าวทุกคนเดี๋ยว fake เป็นฝ่ายชนะไปอ้าวนี่เราโดนกำจัดไปแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เราโดนกำจัดไปตอนไหนอะงง เฮ้ยงงเลยทุกคนเมื่อกี้เราโดนกำจัดไปแล้วนะคะเฮ้ยมันเป็น map ที่งงนะพี่นิวว่าเราเปลี่ยน map กันดีกว่านะคะ map ต่อไป มาแบบนี้แล้วกันนะคะ Survival the Among Us นะคะนี่จะเห็นว่าหน้าปกแบบนี้นะคะเป็นตัว Among Us ที่แบบมีกล้ามนะทุกคนดูดิ Among Us เป็นแบบว่ารูปร่างมีกล้าม สุดยอดเลยอ่ะโอเคแบบนี้น่าจะเป็นแบบที่เราต้องเอาชีวิตรอดจาก Among Us นั่นเองนะคะเอาแหละไปเล่นกันโลดตอนนี้มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่า map นี้คนเล่นเยอะเลยอุ้ยเดี๋ยวนะมีการสู้กันได้ด้วยหรอหมายถึงว่าเราสู้กับเพื่อนเรานะคะ สังเกตว่ามันจะมี item ให้เราแบบฟรีๆเลยป่ะอุ้ยฟรีเลยทุกคนเป็น item ฟรีเลยนะคะอันนี้เป็น speed coil นะหรือว่าวิ่งไวนะคะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยว <laughs> ทำไม Among Us ตัวแตกแบบนี้ มาแล้วอุ้ยตกใจเดี๋ยวนะทำไม Among Us เป็นแบบเนี้ยทำไมร่างกายมันดูไม่สมประกอบเลยทุกคนมันดูยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเหมือนกับว่าร่างกายมันแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆเลยอะเอ้าโดนเลยเฮ้ยโดน damage ไปโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปหยิบอาวุธมาดีกว่านะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาสู้กับ Among Us ยักษ์นะคะให้ตายเถอะ Among Us มีกล้าม เดี๋ยวเราเอาดาบดีกว่านี่เรามีดาบนะคะอาวุธเป็นดาบโอ้โหจะบอกว่านี่คือชิ้นส่วนของ Among Us นะคะ แล้วตัวมันอยู่นู่นดูดิมันโดนแบบว่าโดนมนุษย์กำจัดนะคะจนไม่เหลือซากเลยเนี่ยกลายเป็นโอ้ยโดนเตะ <laughs> โดน Among Us เตะ โอ้ยตายเลยขนาดมันเหลือตัวแค่เนี้ยพลัง damage นะมันยังรุนแรงเลยอะเอาจัดไปจัดไปจัดไป เอาสิเอาสิเอาเอาเลยมันซีไม่กลัวหรอกไม่กลัวฉันมีดาบฉันมีดาบเราก็โดน damage เหมือนกันนะคะตอนนี้เลือดพี่นิวลดแล้วเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันตัวแตกไปแล้วเฮ้ยมันตัวแตกไปแล้วทุกคนเฮ้ยสุดยอดเลยแล้วมันก็มาเกิดใหม่แล้วนะคะนี่อันนี้คือร่างเต็มของมันนู่นทุกคนเห็นปะ ร่างเต็มของมันนะคะโอ้โห Among Us ตัวยักษ์โอ้ยตายดูมันทุบเพื่อนเราดิ ทุบเพื่อนเราร่างแตกเลยอะโอ้โห โหดจุงดูเลยทุกคนเอามีดฟันเลยเอามีดฟันเลยเอ้ยเอาจะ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 เอาโอ้โหรู้สึกว่าเราสู้มันแทบไม่ได้เลยนะคะเอาไว้นั่นไงตัวแตกเลยถ้าเกิด Among Us เป็นร่างเต็มเนี่ยคือแบบว่าโหดมากเลยดูดิตายกันแบบว่าเรียงหน้ากระดานเลยนะคะตัวนี้นะพี่นิวเปลี่ยนชุดก่อนแล้วโอเคชุดนี้ค่อยดูดีหน่อยนะคะ ลองใช้นี่ก่อน Gravity Coil นะคะ แบบนี้อ๋อทำไมไม่ติดเดี๋ยวนะ ทำไมไม่ได้อาวุธบอสแดดอาวุธไม่ยอมมานะคะจะบอกว่า Among Us ตัวยักษ์อยู่ตรงนู้นนะคะกำลังไล่ทุบเพื่อนเราเลยมาแล้วมาแล้วไม่ว่าไม่ทันไม่ทันแน่เพราะว่าเราไม่มี speed coil ไม่ทันแน่โอ้โหคนนึงก็แตกไปไม่ทันไม่ทันโอ้โหมีชุดเกราะก็ไม่ช่วยอะไรมีชุดเกราะก็ไม่ได้ช่วยอะไรช่วยเปล่าช่วยไหมเฮ้ยกระโดดหนีไม่ทันแล้วเอาได้อยู่ขึ้นไปก่อนแล้วกันนะคะโหเกือบตายบอกเลยว่าเมื่อกี้เกือบตายนะคะแต่ว่าก็รอดมาได้โอเครถทำไงอะวัดแดดเอาได้ฟรีไหมเฮ้ยได้ฟรีนี่โอ้โหมีรถด้วยเจ๋งเวอร์ขี่ลงไปเลย ว้าวเอา <laughs> รถหน้าทิ่มรถหน้าทิ่มนะคะนี่ลองขับรถชน Among Us ดูนะคะฮึบเอ้ยนั่นแหละโอ้รถหายรถหาย <laughs> <laughs> อะไรคือรถหายไปแล้วนะคะให้ตายโอ๊ยตายแน่นั่นไงไม่เหลือโอ้โหไปทันชุดเกาะเลยอ่ะตอนนี้นะคะเราเปลี่ยน map แล้วนะคะมา map นี้ดีกว่า Among Us Survivor เหมือนกันนะนี่รูปภาพหน้าปกน่าเล่นมากมันชื่อว่า Among Us Survivor The Killer นะคะก็คิดว่าจะเป็นการหนี Among Us นั่นเองนะคะแต่จะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยตอนนี้พี่นิวเข้ามาในแมปแล้วนะคะก็นี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะจะบอกว่าฉากนะคะฉากเหมือนในแมปเมื่อกี้นี้เลยเป็นบ้านต้นไม้แถมแบบว่ามี morph ให้เราเปลี่ยนด้วยเป็นคูบาวดี้เป็นปิกาจูเป็นเปปเปอร์พิกนะคะแล้วก็เป็นตัว Among Us นะคะแบบนี้ เนี่ยอุ้ยน่ารักมากเลยอะเป็น Among Us ตัวเตี้ยนะคะแล้วก็มีเหรียญให้เราเก็บด้วยว้าวสุดยอดแล้วก็ด้านล่างนี้มีไอเทม speed coin นะคะ สุดยอดเลยแบบนี้นะคะแล้วไหนอะตัว Among Us ที่แบบว่าไล่ล่าเราหูนี่เหรอ โอ้เดี๋ยว ทำไมมัน <laughs> ดูเป็น Among Us ที่ดูน่ากลัวนะทุกคนนะนะน่ากลัวมากเลย <laughs> เฮ้ยโหดอะเอาเก็บเหรียญดีกว่านะคะไม่แน่ใจว่าเหรียญเอาไปแลกอะไรได้ถ้าเกิดเรามี speed coin แบบนี้นะเราวิ่งหนีทันแน่นอนแล้วมันก็จะมีลูกโป่งด้วยนะคะ ลูกโป่งช่วยในการโอ้โห ไปแล้วลาก่อยเดี๋ยวพอก่อนพอก่อนเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ลูกโป่งแตกแล้วนะคะลูกโป่งแตก เอ้ยโอ้โหถึงกับติ้วเลยถึงกับหมุนติ้วเลยอ่ะลุกขึ้นมาเฮ้ยทุกคนในนี้เป็นแบบว่า VIP อ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ175 Robux เอาไหมเอาลองดูนะคะเสียตังค์อีกแล้วทุกคนจัดไปนี่เข้ามาได้แล้วนะคะ มันจะมีดาบแบบว่าสุดยอดโอ้ไอเทมดีแล้วก็มี morph ด้วยนะคะเป็นปิกกี้นะคะแล้วก็มีเหรียญให้เราเก็บด้วยเก็บเลยแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองมาใช้อาวุธกันดีกว่าอาวุธอันนี้นะคะเป็นอะไรมาดูกันเป็นปืนนะคะมันใช้ได้จริงไหมเนี่ยแล้วก็เป็นอะไรเป็นดาบไฟอะลองใช้ดาบไฟดูนะคะเดี๋ยวเราจะลองเอาดาบไฟเนี่ยไปกำจัด Among Us นะคะ มาดูกันไหน ดูนะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ตัวมันจมเข้าไปในพื้นแล้วอะอ้าวทุกคนตอนนี้ตัวมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะหรือว่ามันกลัวดาบเรามันเลยหายไปเลย <laughs> เฮ้ยจะบ้าเหรอแค่เห็นดาบก็กลัวแล้วเหรอเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่าดาบเนี้ยจะสามารถกำจัดมันได้หรือไม่เฮ้ยตอนนี้เป็นตอนคืนนะคะจัดไปเอาเฮ้ยเอาโดนเลยเดี๋ยวบ้าบออย่าบอกนะว่าดาบกำจัดมันไม่ได้ โดนเลยนะเมื่อกี้พี่นิวโดนคิวไปแล้วนะคะจะบอกว่าเหมือนเป็นการเสียเปล่านะคะ175 Robux ไม่ได้อะไรมาเลยนะทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหดูดิอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยน map กันดีกว่านะคะเพราะว่า map เมื่อกี้ Among Us คือแบบว่าแข็งแกร่งมากคือแบบว่าฆ่าตายฆ่าตายอย่างเดียวเลยเนี่ยเราไม่มีชีวิตรอดเลย <laughs> เปลี่ยน map ดีกว่านะ map ต่อไปชื่อว่า Among Us Happy New Year นะไม่ใช่ Among Us Roleplay นะเป็นเวอร์ชัน beta อ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเข้าไปเล่นกันเลยค่ะแสดงตอนนี้มาอยู่ใน map แล้วนะกับ Among Us Roleplay นะน่าจะเป็นแบบว่า ให้เราเนี่ยกลายร่างเป็นตัว Among Us นะ นี่ไงมี morph ให้เราด้วยมาดูกัน บึ๊บโอเค ตอนนี้เราทะลุมาอยู่ที่ห้องม็อบแล้วนะคะ ว้าว มี mob impostor ด้วย เป็นไงอะพวกนี้เป็น mob impostor นะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมร่างเรายังเป็นแบบเป็นร่างคนอยู่อะอ้าวงงเลยทีเดียวนะทุกคน เอาใหม่นะ เดี๋ยว reset character ก่อนนะคะ เราไม่กลายเป็น Among Us อะเราต้องมาลองเลือกม็อบใหม่นะคะ เมื่อกี้พี่นิวลองเลือกเป็น impostor มันไม่ยอมเป็นให้อะลองเป็นcrewmate ไหมลองดูนะคะพอเป็น crewmate มันให้เป็นนะทุกคน เอองงเหมือนกันอุ้ยมี mini Among Us ด้วยนะคะเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราเลือกสีดีกว่า สีชมพูไหมเอานี่คือส่วนขาเหรอ เดี๋ยว <laughs> คืออะไรส่วนขาเอาอีกข้างหนึ่ง หรือว่าเอาแบบว่าเป็น colorful ไหมเออ colorful colorful เดี๋ยวนะ ชมพูฟ้า โอเค ได้อยู่ ต่อไปเป็นอันนี้คือส่วนของกระเป๋านะคะ อันนี้คือส่วนกระเป๋าสีเขียวแล้วกัน นี่ Among Us colorful นะคะช่วงตัวเอาสีแดงไหมสีแดง เฮ้ย สุดยอดเลย ต่อไปนะ มันจะให้เราไปที่ตรงนี้นะคะ มันให้เราเลือกเข้า map นะคะ มาดูกันฮึบเข้า map ไป ก็มาดูกันเอาแบบไหนดีเฮ้ย แบบนี้ไหมโพลัสโพลัสนะคะ เย้โอ้โห แบบนี้ เนี่ย แล้วเราก็กลายเป็น Among Us สี colorful มากเลยนะ ดูดิ ตัวแดงขาชมพูฟ้าแล้วก็กระเป๋าเขียว <laughs> เป็น Among Us colorful นะคะ อันนี้คือ map โพลัสนะคะไม่สุดยอดอุ้ยมีลาวาด้วยอะหล่นได้ไหมแฮบตาย <laughs> ถ้าหล่นคือตายนะ แล้วเราก็มาเกิดใหม่เป็นคน oh my god อ่ะ เอาละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนเข้ามาเล่น map เกี่ยวกับ Among Us นะคะ ก็ได้เล่นหลาย map ทีเดียว ซึ่งเป็น map แปลกๆนะในเกม Roblox นั่นเอง ขอบอกเลยนะว่าถึงจะแปลกแต่ก็สนุกนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นก็ดูตามชื่อ map ที่พี่นิวเข้ามาเล่นได้เลยนะทุกคน เอาล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บลองเป็นหมาไหมมันจะเป็นให้เราไหมทุกคน เอาเป็นอยู่นะ นี่หมาเอเลี่ยนเหรอเนี่ย อุ้ยน่ารักอะ่ะ เฮ้ยทุกคนมันดูน่ารักมากเลยอะ่ะ หมาเอเลี่ยน Among Us เวอร์ชัน Roblox นะคะ จะบอกว่าน่ารักอะ่ะ ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แต่ว่าสามารถเข้ามาเล่นใน map ได้ เออดูดี เฮ้ยเป็นหมาที่น่ารักมากเลย นี่หมาตาเดียวด้วยนะคะทุกคน